สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่ลับเราไม่คุยค่ะ
เรื่องลับที่เราจะไขความลับออกมาในวันนี้ก็คือเรื่องของหลักการกฎเกณฑ์เงื่อนไขของการได้รับเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตนั่นเองครับเสียงที่ถามเข้ามาเยอะแยะมากมายหลักการ การใช้ข้ามพื้นที่หรือแม้แต่ว่าแอปพลิเคชันที่ใช้ ใครจะรู้แหละครับว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ทำกันมาในตลอดหลายปีแอปที่ล่มแล้วล่มอีกวันนี้หลายคนคิดถึง ถามว่าทำไมถ้าจะแจกจริงๆไม่ใช้เงินที่อยู่ในแอปเป๋าตังล่ะมาเป็นเงินดิจิตอลแบบนั้นล่ะไม่ได้เชียวหรือรวมถึงปัญหาในการใช้จ่ายแต่ละพื้นที่วันนี้มีข้อห่วงใยและก็เสียงวิพากษ์วิจารณ์วันนี้เรามาเช็คเสียงกันทีละข้อกันเลยนะครับอาจารย์เสรีครับประชาชนทุกคนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาอยากได้เงินหมื่นนั่นแหละแต่มันมีหลายต่อหลายอย่างที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายหลายคนตีความนะ
เอาอย่างนี้ เมื่อพรรคเพื่อไทยประกาศบนเวทีว่าจะแจกเงิน 10,000 บาท ถึงแม้ว่าจะประกาศคำว่าดิจิทัลเข้ามาด้วย แต่ต้องเชื่อไหมพี่ว่าคนจำนวนมากที่ปรบมือเฮกันในขณะนั้นเนี่ย ได้ยินแต่คำว่า 10,000 บาท คำว่าดิจิทัลคืออะไรเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปรู้แต่ว่าจะได้ 10,000 บาททีนี้ในคำประกาศอะตอบ16 ปีขึ้นไปได้ทุกคนในตอนนั้นนะถึงแม้ตอนนี้เขาจะมีเงื่อนไขแต่ตอนนั้นยังไม่มีเงื่อนไข ตอบว่าครอบครัวบางครอบครัวที่เขามีคน7 คนมีไหม
มีเยอะแยะ
เขาได้ 70,000นะ
ใช่
ถ้าเขามี5 คนก็ได้ 50,000นะ
50,000
แล้วคนในระดับรากหญ้าบางคนนะตอบคิดว่าเงินหมื่นเขาเคยถือ
ไม่เคย
ใครก็อยากได้ทั้งนั้นถูกไหมแต่ตอนนี้เนี่ยพออยากได้ขึ้นมาแล้วมีเสียงท้วงเยอะแยะมากมายก่ายกอง เขาก็ต้องมากำหนดเงื่อนไข ว่ามีรายได้เท่าไหร่มีเงินเก็บเท่าไหร่แล้วใช้จ่ายอะไรยังไงบ้าง ซึ่งตรงนี้อ่ะเราจะไขความลับกันตรงนี้ซึ่งบางทีก็ไขออกและไขไม่ออกนะ ต๊อบคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันไขออกมาได้หรือยังในความลับที่ว่าทำไมไม่จ่ายเป็นเงินสดทำไมต้องจ่ายเป็นดิจิทัล
ไม่มีคำตอบ ยังไม่มีคำตอบความลับนี้คือเราก็พยายามจะไขออกมาให้นะแต่ก็ไขออกมาไม่ได้
เขาไม่ตอบเขาตีเนียนไปเรื่อยๆเลยว่าทำไมถึงจะเป็นอย่างนี้
ครับ
บางคนก็ถามต่อไปว่า ถ้าไปกู้หรือว่าไปเอามาจากตรงไหนก็แล้วแต่เป็นเงินสด จะไปแลกเป็นโทเค็นซึ่งจะต้องเสีย 3% เนี่ย ในช่วงเอาเงินสดเป็นโทเค็นแล้วจากโทเค็นเป็นเงินสดรวมแล้ว 6% เนี่ยเราจะเสียเงิน 6% นี้ไปทำไมมีคำตอบหรือยัง
ยังไม่มีคำตอบแล้วคนก็ยังสงสัยด้วยไอ้โทเค็นเนี่ยมันคืออะไรเวลาจะไปแลกต้องไปแลกที่ไหน
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำไมถึงไม่ต้องทำไมไม่แจกเป็นเงินสดต่อไป แล้วจะมีการสร้างแอปใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่าซูเปอร์แอปหรือว่าทางรัฐเนี่ย ต้องใช้เงิน 12,000 ล้านประมาณนั้น ทำทำไม
อืม
ทำไมไม่เอาแอปเป๋าตังที่มีอยู่แล้วและประชาชนที่ใช้เป็นนะตอบประชาชนที่ใช้เป็นนะ28
อืม
ล้านคน
อืม
เห็นไหม ก็คือถามว่าทำไมไม่ใช้ คำถามต่อไปอะตอบเปิดความลับให้พี่หน่อยสิ
อือหือ
เขาบอกแล้วยังว่าบริษัทไหนจะเป็นคนเปลี่ยนสดเงินสดเป็นโทเค็นโทเค็นเป็นเงินสด
ยังไม่บอก
<laughs> นั่นไง เสร็จแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดความเคลือบแคลงได้ไหม
อืม
ว่าจริงๆแล้วคนที่จะได้ทำซึ่งได้ 3% เนี่ย เป็นใครยังไงบ้าง คำถามนี้ยังไม่มีคำตอบ
อืม
ส่วนการไม่ใช่แอปเป๋าตังก็ไม่มีคำตอบ
คำตอบ
นะคะอ่ะประเด็นต่อไป โอ้โหเรื่องการใช้จ่ายอันนี้มีปัญหามาก ทีแรก4 กิโล ด่ากันมากๆว่ากันมากๆขยายเป็นอำเภอ
ขยายไม่ขึ้นอีกอืม
ต๊อบ พี่ไปกินสเต๊ะที่บ้านครัวของต๊อบไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดพี่ได้เงินหมื่นมา
อืม ก็พี่อยู่เขตประเวศตั้งแต่ผมอยู่เขตราชเทวี
นั่นไงแล้วพี่จะได้ไปกินได้ไงอะ
<laughs>
ร้านโปรดของพี่นี่ที่อยู่ในเขตประเวศก็มีแต่นอกเขตประเวศก็เยอะนะ
อ่า อืม
แล้วพี่จะทำยังไงล่ะเนี่ย แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ย อันนี้พี่ยกตัวอย่างแค่กรุงเทพนะ
ครับ
ข้ามเขตไม่ได้นะเพราะเขตพระอำเภอใช่ป่ะ
อืมใช่
แล้วเสร็จแล้วคนที่มาทำงานในพื้นที่ซึ่งไม่ใช่ภูมิลำเนาเขาจะทำอย่างไรกัน
อืม
แล้วจะต้องซื้อกับร้านซึ่งอยู่ในระบบภาษี ต๊อบคิดว่าร้านบางร้านที่เราชอบ ร้านขายกล้วยปิ้งร้านขายกล้วยแขกร้านขายข้าวเม่าทอดอันนี้ของพี่เลยนะ
อืม ไม่ได้เข้าร่วมนะจ๊ะ
เขาไม่มีภาษี
<laughs> เขาว่าเขาไม่มีภาษีไง
ทำไมที่ต้องให้ใช้อะไร
อืมอืม
ที่ยากเย็นขนาดนั้น
อืม ถ้าเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบตอนนั้นเป๋าตังค์ใช่ไหมนี่แม่ค้าแม่ขายขนาดคนเผ่าอะไรก็ตามไปอยู่ทางชายแดนอยู่บนดอยบนป่าอะไรเงี้ยก็ยังมี QR code มาให้สแกนบอกโอ้ยดีจังเลย
ใช่ แล้วไอ้คนละครึ่งเนี่ยใช้ง่ายจะตายไป
ชาวเขาเผ่าดอยรู้จักหมด
แล้วคนละครึ่งเนี่ยพอเราคำนวณตั้งแต่ทำมาแต่ละรอบแต่รอบใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ใช้เงินน้อยกว่า500,000 ล้านเนี่ยเป็นจำนวนมาก แล้วได้ผลด้วย เพราะมัน <coughs> เป็นการไปกระตุ้นให้คนอยากใช้ตังค์
อืม
ถูกไหม ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ข้อกำหนดต่างๆนานาเหล่านี้ ต๊อบคิดว่า มันจะมีคนไม่ซื้อของจริงแต่ยอมเอาเงินสดน้อยกว่าหมื่นไหมล่ะ
มีสิโหขนาดเป๋าตังว่ารัดกุมในตอนนั้นนะก็ยังมี คนหัวหมอ
ใช่ อ่ะให้เงินสดขึ้น 7,000
อืม
เดี๋ยวเราทำเรื่องว่าคุณซื้อสินค้าเรา
ซื้อของไปใช่
10,000 แต่ให้แค่ 7,000 นะ ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าฉันก็ไม่ตั้งใจจะใช้เอามาซื้อเครื่องบริโภคอุปโภคฉันจะไปซื้อโทรศัพท์หัวเว่ยให้ลูกฉันจะเอาเงินไปใช้หนี้
อืม อืม
ฉันจะเดินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งต้องห้ามล้วนๆเลย
ใช่ไม่อยู่ในเงื่อนไข
ทีนี้พี่เนี่ย อาจจะเป็นคนคิดมากอย่างไม่รู้พี่เลยมีความลับที่อยากให้คนเปิดใครเปิดได้ช่วยเปิดหน่อย
อาจารย์คิดว่าไงฮะ
ข้อที่หนึ่ง เรามีคนไทยจำนวนหนึ่ง ออกไปทำงานต่างประเทศ อยู่ไต้หวันอยู่เกาหลี
อืม
อยู่ซาอุดีอาระเบียอยู่ต่างๆนานา คนพวกนี้พี่ว่าเขาเข้าข่าย รายได้เขาต้องต่ำกว่า 840,000 ต่อปีแน่นอน
แปลว่าจะต้องได้รับเงิน 10,000 บาท
เขาไม่มีเงินฝากเกิน 500,000 แน่นอน ทีนี้เขาอยู่ต่างประเทศเขาอยู่ไต้หวันเขาอยู่เกาหลีเขาอยู่ซาอุ แล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้ใช้เกิดอะไรขึ้น
ซึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะได้
เขามีสิทธิ์ที่จะได้แล้วถ้าแล้วมันครบ6 เดือนเขาไม่ได้ใช้ล่ะทำไงอ่ะ
อยู่ในเกณฑ์ แต่ตัวไม่ได้อยู่
เงินมันจะกลับเข้าไปที่คลังไหมหรือมันจะยังไงคือ ความโปร่งใสมันเป็นสิ่งที่ต้องถามมาตอบ เพราะว่ามันต้องมีบัญชีแทงออกไปอย่างแน่นอน
ก็เดี๋ยวดูสิตอนนี้มันเป็นช่วงต้นๆอยู่เพิ่งจะเห็นชอบมาในหลักการ เห็นชอบในหลักการยังไม่ถึงรายละเอียดที่ว่าไอ้เงื่อนไขต่างๆบุคคลนั้นใช้ได้ไหมใช้ได้ไม่ได้อะไรแบบนี้
โอเค คือตอนนี้เนี่ยเขาให้เงื่อนไขชัดเจนแล้วว่าคนที่จะได้ต้องมีคุณสมบัติอย่างไร
มันอาจจะมีลงละเอียดกว่านี้ก็ได้ 1.1.2 .2.1
คือน่ะพอตรงนี้นะพี่ก็เลยไปนั่งคิดเอ๊ะถ้าคนอยู่เมืองนอกพี่คิดต่อไปนะ คนติดคุกล่ะ
ก็มีสิทธิ์จะได้อันนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงด้วย
แน่นอน โอ้ยเขาไม่มีรายได้เลยแหละ แล้วเงินเก็บก็อาจจะไม่ถึงตรงนั้น แล้วเขาได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันไขความลับออกมาไม่ได้
แล้วเขาไม่ได้ใช้อ่ะ
แต่เป็นคำถามที่น่าสงสัย
พระได้ไหม
น่าจะได้
พระเป็นคนไทยไหม
เป็น
อายุเกิน16ไหม
เกิน ก็ในเมื่อประกาศ จงแจ้งแล้วว่า 10,000บาท
แล้วพระมีเงินเดือนไหม
ต้องได้
พระมีเงินเดือนไหมไม่มี
ไม่มี
พี่นั่นไปนั่งคิดถึงเรื่องคนทำงานต่างประเทศคนอยู่ในคุกแล้วก็คนเป็นพระ
ใช่ใช่ อาจารย์ แต่พระบางรูปเนี่ยเงินเก็บเยอะนะ
โอ้ยเขาเอาเงินวัดมาใส่บัญชีไว้เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ทาง
อ้าวแล้วจะเช็คยังไงอ่ะเช็คยังไงเช็คยังไง
วัด นั่นไง ทั้งหมดเหล่านี้มันเป็นความลับที่เราถอดไม่ออกจริงๆตอบ
<laughs>
ทำไมถึงต้องแจกเป็นดิจิทัล ทำไมไม่ใช้เป๋าตังสร้างแอปใหม่ทำไมจำกัดพื้นที่อยู่ในอำเภอเท่านั้นแล้วคนที่ไปทำงานต่างประเทศว่าไงคนที่ติดคุกว่าไงพระสงฆ์องค์เจ้าว่าไงตรงเนี้ย
ใช้จ่ายในพื้นที่ ยังไม่มีคำตอบ
ไม่มีคำตอบเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราบอกว่า ไม่รับมากนี่มันสมควรมันรับมากนะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราพักความลับตรงนี้กันไว้ก่อนนะฮะเราไขออกมาไม่ได้จริงๆท่านผู้ชมครับพยายามแค่ไหนก็ยังไม่ได้ในเวลานี้นะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ